เห็นด้วยทั้งประเทศ บุ๋ม ปนัดดาโพสต์โยงปมแบงค์เลสเตอร์เสียชีวิต เป็นเหตุการณ์สุดสะเทือนใจแบงค์เลสเตอร์เสียชีวิตหลังดื่มเหล้าหมดแบนเพื่อแลกเงิน สามหมื่น บาทท่ามกลางโลกโซเชียลแห่แสดงความคิดเห็นและอาลัยกับการจากไปของเขาจำนวนมาก ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาโพสต์เฟซบุ๊กดรปนัดดาวงผู้ดีเผยข้อความโยงประเด็นข้างต้นโดยระบุว่าอย่าเห็นชีวิตคนอื่นไม่มีค่าต่อให้เขาด้อยกว่าเรามากแค่ไหนก็ตามให้โอกาสคนเป็นเรื่องที่ดีแต่ผู้ให้โอกาสก็ควรมีความเป็นคนปนอยู่ด้วยค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นอาทิ ชีวิตคนทั้งคนเอามาเล่นเหมือนของเล่นไม่ได้นะมีเงินแล้วควรมีคุณธรรมด้วย สอบถามจริงๆจากใจรู้ว่าเขาลำบากตอนที่เขาอยู่ทำไมพวกคุณคุณทั้งหลายไม่ช่วยเขา เห็นข่าวแล้วเศร้ามากค่ะ จริงค่ะ ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทำไมถึงทำได้ขนาดนี้คอนเทนต์แย่มาก จริงค่ะน้องน่าสงสารความสนุกไม่ควรเป็นเรื่องล้อเล่น